จุดเริ่มต้นมันอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านผู้ชมครับผมย้ำเสมอ เหตุแห่งปัญหามันอยู่ตรงไหน เราก็ต้องไปแก้ตรงนั้นนะครับ <coughs> ใช่ไหมครับ เหตุแห่งปัญหามันอยู่ตรงไหนถ้าคุณไม่ไปแก้ตรงนั้น ปัญหามันจะไม่จบมันก็จะลุกลามไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะคุณไม่ได้แก้ที่เหตุ พรรคส้มมีเจตนาที่จะล้มล้างอำนาจของสมาชิกวุฒิสภา นี่คือเหตุ ใครเขาจะไปลงให้คุณ ผมถามแค่นี้แหละท่านผู้ชมครับ แทนที่มันจะใช้วิธีการแบบ ค่อยๆคุยกันไปเรื่อยๆจนกระทั่งสวก็ตกผลึกแล้วว่าเอาละอำนาจนี้ไม่จำเป็นเขายอม มันก็จบไม่ใช่การดักหักด้ามพร้าด้วยเข่าแบบนี้ท่านผู้ชมครับ อยู่ดีๆคุณจะไปลดอำนาจเขาเนี่ย เพียงเพราะอะไรผมบอกผมบอกได้เลยนะครับนี่คือการใช้อารมณ์ของสันดานพรรคประชาชน ผมพูดตรงๆท่านผู้ชม อารมณ์ยังไงอารมณ์ที่พรรคตัวเองเนี่ย ไม่ได้สวมาตามที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้แค่นั้นแหละครับ ในเมื่อสวที่พรรคตัวเอง ไม่ได้รับเลือกเข้ามากูก็ยุบอำนาจแม่งซะเลยคิดแค่นี้ไง คิดแค่นี้ไงท่านผู้ชม ผมกลับกันถ้าเกิดว่าลองสวเป็นสวที่นันทนาเขาอ้างว่าเป็นสวพันธุ์ใหม่อะไรของเขาที่เขาอุปโลกขึ้นมาเองเนี่ยถ้าสมมติมันเป็นอย่างนั้นถ้าครึ่งสภาเนี่ยมันจะไปตัดอำนาจสวไหมครับผมถามท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งเอาใส่แว่นอีกแล้วเนี่ย มันจะไปตัดอำนาจไหมครับท่านผู้ชมครับ มีไหมฮะ มีแต่จะเพิ่มอำนาจท่านผู้ชมผมบอกอย่างนี้ได้เลย นะครับเนี่ยครับสามกีบติ้นพลาดเลยเมื่อคืนสะใจสุดๆไม่ เอาส้มเอาส้มเดี๋ยวผมก็ลบหรอกเดี๋ยวเถอะเข้ามาในช่องนี้เอาส้มเอาส้มเนี่ยเดี๋ยวเถอะ มันคงจะเพิ่มเงินเดือนให้ด้วยค่ะ <laughs> ใช้มันไม่ตัดแน่ใช่มันไม่ตัดแน่เพิ่มให้ด้วย เพิ่มอำนาจใช่ไหมฮะอืม นั่นคืออาจารย์ที่เป็นสวป่วยไม่มีทางที่จะตัดหรอกค่ะจริงค่ะจริงครับมันเด็กเล่นขายของนะครับรับไม่ได้เหรอ ดีค่ะลบไปมันไม่ตัดแน่ๆนะครับ ผมบอกตรงนี้เนี่ยเพียงเพื่อพยายามจะบอกกับท่านผู้ชมว่า การเมืองในระบอบประชาธิปไตยเนี่ยนะครับ เราใช้อารมณ์ไม่ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าพอ พวกนี้ไม่ได้ประโยชน์เราเราก็ไปเสนอตัดมันซะเลย แต่ถ้าเกิดพวกนี้ทำประโยชน์ให้เราได้เราก็ไม่ตัด ผมถึงนั่งคุยกับพี่เป๊ปซี่ที่ แนวหน้า พี่เป๊ปบอกว่าเนี่ยมีความพยายามของสสจากพรรคเพื่อไทย บัญชีรายชื่อ ที่จะเสนอให้มีการแก้ไขในเรื่องของสัดส่วนที่เรียกว่ายี่สิบหยิบหนึ่งตรงนั้น เพื่อไทยอ้างว่าเลือกตั้งสมัยต่อไปถ้าเกิดพรรคการเมืองอื่นสมมุติเป็นพรรคภูมิใจไทยเขาบอกพรรคสีน้ำเงินเลยนะครับแต่ผมพูดอย่างนี้เองพรรคภูมิใจไทย เกิดพรรคภูมิใจไทยได้สสเข้ามามากเนี่ย ไอ้สัดส่วนยี่สิบหยิบหนึ่งเนี่ยมันก็จะกลายเป็น ความต้องการของพรรคภูมิใจไทย อยากจะแก้อะไรก็แก้อยากจะแก้อะไรก็แก้ซึ่งมันไม่เป็นธรรม ผมก็มานั่งนึกอ้าวไอ้หอก แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดพรรคเพื่อไทยได้เสียงข้างมากล่ะ คุณจะบอกว่าเป็นธรรมอย่างนั้นเหรอ นี่คือสันดานของสส พรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชนท่านผู้ชม พออะไรที่มันไม่เข้าตัวเองตัวเองไม่ได้ประโยชน์เนี่ยแม่งบอกไม่ดีมันอะไม่เอาไม่เอาอะไรทั้งสิ้นเลย แต่ถ้าอันไหนก็ตามเนี่ยเข้าทางตัวเองบอกดีอันนี้มีประโยชน์ประชาชนต้องการเหมือนอย่างที่ไอ้เทคมันพูดเนี่ยท่านผู้ชม ประชาชนจะไม่ได้อะไรเลยผมว่าคุณเติมคำว่าพรรคไปข้างหน้าซะหน่อยจะดีไหม พรรคประชาชนจะไม่ได้อะไรเลยแต่ประชาชนอย่างพวกผมเนี่ยผมถามท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งก็ได้เอามีใครอยากจะแก้รัฐธรรมนูญฉบับนี้บ้างไหมครับ เอาเฉพาะแก้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ มีใครอยากจะแก้รัฐธรรมนูญฉบับนี้บ้างไหมครับท่านผู้ชมผมถามท่านผู้ชมตรงนี้เลยอ้าว ตอบมาอ้าว <laughs> อยากให้มันเปลี่ยนชื่อพรรคไม่ต้องการครับไม่แก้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  เนี่ยไม่แก้ครับผมก็ไม่แก้ครับผมก็ไม่อยากให้แก้แก้ทำไมภูมิใจไทยทั้งแผ่นดินนะครับ ไม่ค่ะผมติดตามพี่มาตั้งแต่ทำรายการทีวีขอบพระคุณครับไม่แก้ไม่มีค่ะ ไม่เคยแม้แต่จะคิดนะครับไม่แก้ครับไม่แก้เนี่ยนะฮะเนี่ยท่านผู้ชมถ้าเกิดผมถามอยู่อย่างนี้อีกสักชั่วโมงสองชั่วโมงก็ไม่แก้อยู่นั่นแหละครับท่านผู้ชมครับเพราะ ไม่มีประชาชนคนไหน เขาจะมีแนวคิดอย่างพรรคประชาชน น้ำท่วม กูก็จะแก้รัฐธรรมนูญ ฝนตกกูก็จะแก้รัฐธรรมนูญ แดดออกแม่งก็จะแก้รัฐธรรมนูญ น้องๆเขามีธุรกิจกันอยู่ที่ชายแดน ผมพูดคำนั้นไม่ได้นะครับรอเรือบอใบไม้เนี่ย เขากำลังทำอะไรกันอยู่ที่ชายแดนครับเขาเอาชีวิตของตัวเองไปปกปักรักษาผืนแผ่นดินนี้ไว้ เพื่อให้พวกแม่งแก้รัฐธรรมนูญเหรอครับท่านผู้ชม